ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Yamaha XSR นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น Sport Heritage นะ ชื่อสไตล์รถนะ ก็ อารมณ์ อารมณ์แบบสปอร์ตย้อนยุคนะครับ ก็เครื่องก็เป็น parallel นะ สูบคู่นะครับ ตัวเดียวกับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับ รูปทรงรถก็จะดูย้อนยุคนะครับ แต่ก็แฝงไปด้วยเทคโนโลยีนะครับ หม้อน้ำนะครับ โช้คหน้าเป็น telescopic นะครับ อันนี้ลูกค้ามาอัปเกรดนะครับ โช้คหลังนะครับ ตัวนี้สั่ง custom พิเศษนะครับ คนขี่น้ำหนักร้อยกว่าโลนะครับ มาโช้คหน้าก็จะทำการ setting น้ำมันของ Öhlins นะครับ นี่ก็เป็นโช้คของ Yss นะครับ custom มาสำหรับ XSR นะครับ เจ็ด เจ็ดร้อย นะครับ เทียบกับของเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันการปรับ rebound นะครับ สามารถที่จะปรับให้สูงต่ำได้นะครับ ปรับ preload ได้นะครับ ติดตั้งในรถกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คหน้าของ XSR เจ็ดร้อย นะครับ ก็เป็นโช้ค telescopic นะฮะของ Yamaha รุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะ ถ้าได้รับการ setting ที่ถูกต้องนะ ใช้น้ำมันดีๆนะ อย่างน้ำมันของ Öhlins นะ ก็จะมีความนุ่มนะ นุ่มหนึบนะครับ สปริงก็ใช้ของเดิมได้นะครับ ตัวนี้เป็นสปริงแบบ linear นะครับ ก็ มีความ มีความแข็งค่า K อยู่ใน range ที่เหมาะสมนะครับสำหรับการใช้ ชีวิตประจำวันหรือว่าจะออกทริปนะครับ หากต้องการขับขี่ความเร็วสูงนะก็ setting เสริมสมรรถนะได้นะครับ โช้คตัวนี้เป็นโช้คที่ดีนะครับ มียางกันฝุ่นให้ด้วย ผมชอบมากเลยนะครับ โช้คที่มียางกันฝุ่นเนี่ยทำให้มันมีความทนทานนะครับ ไม่รั่วง่ายนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเซ็ตโช้คหน้านะครับ Xsr เจ็ดร้อย ติดตั้งโช้คหลัง Yss นะครับ สนใจก็ สอบถามได้นะครับ สั่งซื้อได้ นะครับ มีบริการติดตั้งพร้อมปรับเซตค่าแซกนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ